อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ
สื่อการสอน เรื่องการย้ำหมุดขอบงานตะเข็บและตัวยึดโลหะ ลงชื่อเข้าใช้งาน ยินดีต้อนรับ บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน เรื่องการย้ำหมุดขอบงานตะเข็บและตัวยึดโลหะ คำแนะนำการใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน 1. แบบทดสอบก่อนเรียน เมื่อผู้เรียนเริ่มเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ท่านควรเข้า 2. หน่วยการเรียนที่ 1 เรื่องอุปกรณ์การย้ำหมุดขอบงานตะเข็บและตัวยึดโลหะ 3. หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องชนิดของตะเข็บ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นั้นจะมีอยู่ 5 หัวข้อคือ บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน อุปกรณ์การย้ำหมุดขอบงานตะเข็บและตัวยึดโลหะ อุปกรณ์การย้ำหมุดขอบงานตะเข็บและตัวยึดโลหะ ในกระบวนการผลิตงาน ผลิตภัณฑ์โลหะแผ่นนอกจากการศึกษาสมบัติเพื่อเลือกใช้วัสดุให้เหมาะตะเข็บในงานผลิตภัณฑ์โลหะแผ่น มีประโยชน์ในการเกี่ยวยึดชิ้นงานโลค้อน แฮมเมอร์ ค้อนหัวกลม ค้อนที่ใช้กันทั่วไป ค้อนตะเข็บ ค้อนหมุด ลักษณะ ค้อนยาง หัวค้อนทำด้วย ค้อนพลาสติก คีม คีมปากแบน คีมชนิดนี้มีลักษณะ คีมพับตะเข็บ มีปากใหญ่และกว้าง คีมล็อกพับตะเข็บ เครื่องมือวัดและรูปร่าง 1. ฉากเหล็ก ทำจากเกจวัดความหนาโลหะแผ่น เครื่องมือแบบร่าง เป็นกรรไกรจะเป็นเครื่องมือชนิด กรรไกรแบบตัดผสม กรรไกรตัดโค้ง กรรไกรโค้งซ้าย กรรไกรโค้งขวา สว่าน คีมยิงริเวต หมุดย้ำตาบอดโด ชนิดของตะเข็บ ตะเข็บชั้นเดียว ตะเข็บสองชั้น ตะเข็บตั้ง ตะเข็บเกี่ยว ตะเข็บล็อก การย้ำหมุดงานตะเข็บ การย้ำหมุดงานตะเข็บ ข้อดีการย้ำหมุดงานตะเข็บ ข้อควรระวังในงานย้ำหมุด วิดีโอในการย้ำหมุดงานตะเข็บ
สวัสดีครับ
การย้ำหมุดงานตะเข็บ การเสริมขอบด้วยเหล็กตัวอย่าง การเสริมขอบด้วยเหล็กตัวอย่าง การเข้าขอบลวด การเข้าตัวยึดโลหะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิต
บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน เรื่องการย้ำตะเข็บและโลหะ